สวัสดีครับ สุรสินพาโชคเมนีพารวยน้ำพี่น้องมาติดตามแนวทางลาวพัฒนาหลวงพี่โต้งประจำวันที่ 30 สิงหานะครับ เอามาไปฟังนำกันเด้อพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนานะครับ มาไปฟังว่าความเป็นเลขอันไหนนะครับ เป็นเลขความฝันหรือเลขนั่งภูมินะครับ มาไปฟังนำกันครับ
บ่แม่น
นมัสการครับหลวงพี่
ครับเจริญพร
นมัสการ
การครับ
เด้อโยมพ่อโยมแม่ มาตามแนวทางลาวเนาะ
ครับผม
มื้อวันพุธนั่นหลุด เพราะว่ามันไปเข้าน้อยก่อน
จ้ะ
มื้อวันพุธนั่นไปเข้าน้อยก่อนเลยบ่มาลาวครับ เอามาลองเบิ่งมื้อนี้ ลองเบิ่งมื้อนี้ถามว่าได้ไปได้แล้วเอามาให้แล้วลาวมื้อแลง
ว่าขี่รถไฟไปอาลาดแล้วเนาะลาวมื้อนี้เนาะไปฮอดเลย
แม่น หมาอยู่ข้างล่าง <laughs> ถือแล้วมันว่า
สิไปลาวก่อนหมู่ตัวนี้
แม่น มันลาวมื้อนี้เนาะ30 ส สิงหา ค เอ
587
7 8
8
8 5 8 5 7 5 8 7หน่อยเว้ยมัน
หกบ่กลับหลวงพี่
อ๋อ
98น้อยๆไว้
บ่หลายดอกซ้ำนั่นก็ได้
จ้ะ
8กันไว้นั่น นี่เด้อ 9นะ
วิ่งไปที่85กับ 68
8 5 6 8
นี่ละเล่ามือแรง สังเกตเบิ่งน้อย สังเกตเบิ่งน้อยก็ได้ถ้าผู้จะซื้อทั้งน้อยทั้งเล่าก็ซื้อนำก็ได้ สังเกต ส่วน แต่มันเขาน้อยแล้วมันบ่ไปลาวแหมลูกสังเกตเบิ่ง
ตั้งแต่ได้มามันบ่ครับ
ไปส่วนหน่อยก็ไปทั้งน้อยทั้งลาวส่วนหน่อยอยู่
ครับ
เพราะว่าถ้ามันบ่เข้าน้อยมันจะไปลาว ถ้ามันเข้าลาวเอ้ยถ้ามันเข้าน้อยมันจะบ่ไปลาวสังเกตเบิ่งสามน้อยนั่นเอา มาน้อยสามน้อยก็ให้สังเกตเบิ่งถ้าผู้จะซื้อแต่ลาว
สังเกตน้อยก่อน
แม่น
คันเข้าน้อยแล้วบ่ต้องไปลงทุนลาวเนาะหลวงพี่มัน
แม่นแต่ว่าผู้อยากลงทุนทั้งน้อยทั้งลาวก็ได้คือกัน ถ้าผู้จะซื้อแต่ลาวก็ให้สังเกตเบิ่งน้อยถ้ามันออกน้อยแล้วก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าส่วนมาก มันเข้าน้อยแล้วมันจะบ่ไปเข้าลาว
จ้ะ
ว่าน้อยกับลาวมันก็บ่ไกลกันเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ไกลกัน
มั่นใจว่าครับหลวงพี่มื้อนี้
มากอยู่แต่บ่กล้ารักคือเก่า
จงๆอยู่ติ
จงๆอยู่มื้อนี้มื้อนั้น <laughs> หนัก หนักตึงเลยมื้อ
นักตึงเลยติ
โอ้ย
บางทีขออนุญาตยกมาทางนี้นะครับ
เอาไปเออเอาไปเลย
ยกว่างตรงนี้เลยครับ
ข้างหัวเขาข้างหัวเขาหลวงพี่เนี่ยติ
ว่างไว้นะหลวงพี่โอ
เอาเป็น้พรีเซนเตอร์นำ
ครับ ครับ
เป็นพระเซนเตอร์นำ
เป็นพระเส้นเตอโอ้ยชัดเจนบาดนี้พี่น้องในเบื้องหลัง
งามงาม
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
สวยงามเลย
อย่าลืมเอาไปลงทุนนะ
อย่าเบิ่งซื่อๆติ
แม่นเบิ่งซื่อๆ
เป็นเลขนั่งหรือเลขหยังหลวงพี่
แม่นเลขนั่งเอา
ครับเลขนั่งเอานะครับ นั่งเอา
85นี่มากมาก
มีตัวใดแน่ครับน้อยๆออกครับ
587แล้วก็68
มี85 75 87เนาะ
แม่น85
ตัวเด่นตัวนักนี่บ่ครับ
85กับ68
85กับ68
แม่น ส่วน98นั่นลูกกลับหัวให้กลับหัว68ซื่อๆ
ครับ ตัวเนี้ยนะตัวกลับขึ้นมามันกลับคล้ายๆกับฝืนพลังนี่เนาะ
แม่น
ซ้ำฝืนชีพฝืนชีพนี่นะ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์
ได้
บ่หลายหางเลขสี่หาง
ได้ทั้งน้อยได้ทั้งลาวถ้าผู้จะซื้อน้อยก็ได้ซื้อลาวก็ได้
แล้วแต่สะดวกมันบ่หลวงพี่
ครับแต่ว่าโยมมันขอแต่เช้าเพิ่นก็ไปซื้อ หมดมื้อว่าซั่น
ท่านถือท่านมีผู้ถือไปครับมื้อนี้
แล้วลูกก็บ่รู้เรื่องมันออกอีหยังอยู่ แต่เพิ่นเอาไปซื้อตัวใดแหน่
ครับ
เอาไปซื้ออีหยังแหน่
เพราะว่าหาลางเที่ยเพิ่นเขาเจ้าเปลี่ยนขึ้นมาเพิ่นจัดการได้แล้วเดะเนาะ
แม่นเพิ่นว่าอีหยังนั่น อิหยังแต่เช้าอิหยังมีเคอีอิหยัง นี่เอาแต่นี่เคอีว่าซั่นนี่เคอีเช้า
โอ้ซื้อวันญี่ปุ่น
หุ้นหุ้น
แม่น
หุ้นญี่ปุ่น
โอ้ลูกก็เลยว่าแล้วแต่โยมพ่อโยมแม่สิซื้อเด้อลูกตามบ่ทันเลยว่าจั่งซี้นะ ตามบ่ทันโอ้ยมันหลายโพด ก็ไปพิจารณาเบิ่งเอา บางคนมันก็เอาไปซื้อหมดมื้อน่ะ
แล้วแต่เนาะ
ครับตัวละ5 บาท10 บาท
ผู้เพิ่นมีทุนก็ ซื้อได้ผู้เฮาทุนน้อยก็5 บาท10 บาทเนาะ
แม่น
พอได้ค่าปลาทูได้หลายจั่งเป็นค่าเนื้อย่าง
ครับ แม่น
ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
เขามื้อนี้
มีตำลาว
มื้อนี้หลวงพี่มั่นใจว่าเขา
แม่น
บ่มีผู้ใดรู้เนาะมีแต่คิดการคิดเอาเนาะคิดว่ามันน่าจะ
แม่น ลูกนั่งแล้วได้มาตัวนี้ลูกก็ว่าไปตัวนี้
ครับ
ถามว่าลูกรู้บ่ว่ามันจะออก
ครับนี่คือแนวทาง ลาวพัฒนาของหลวงพี่โต้งนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ คือเลข ภูมิเลขนั่งเอานะครับ นำไปพิจารณาสำหรับแนวทางของหลวงพี่โต้งมื้อนี้นะครับ มักกะจัดขัดกะพานนะครับ ขอพี่น้องพิจารณาเบิ้งนะครับหลวงพี่เพิ่นก็บ่รู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดนะครับ พี่น้องบ่มักกะพานนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดี ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ